เพราะเอเชียเลือดสาดเลย
เขาบอกพังย่อยยับเลยครับตลาดหุ้นเอเชียตลาดหุ้นทั่วโลกทีนี้เพื่อเตรียมพร้อมตลาดหุ้นเปิดพรุ่งนี้รับมือทรัมป์ขึ้นภาษีไทย
ค่ะ
36% ล่าสุดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยประกาศมาตรการสกัดหุ้นไทยร่วงออกมา 4 ข้อนะฮะ ปรับมาตรการเรื่องของ Floor กับ Ceiling ครับทั้ง SET MAI และ TFEX นะครับสำหรับการซื้อขายในแต่ละวันจะไม่ใช้บังคับการซื้อขาย DR และ DRX นะครับและ 2 มีการปรับกรอบราคาในการซื้อขายแบบ Dynamic Price Band จากเดิมบวกลบ 10% ล่าสุดกลายเป็นบวกลบ 5% และ 3 ห้ามขาย short ทุกหลักทรัพย์เป็นการชั่วคราว ยกเว้น Market Maker สำหรับ SET MAI และ TFEX เริ่มตั้งแต่ 8 เมษายนไม่เกิน 11 เมษายนนี้นะครับเพื่อสกัดหุ้นไทยร่วงคุณผู้ชมลองดูตัวอย่างจากตลาดหุ้นทั่วโลกกันสักหน่อยฮะ
ค่ะ
ดัชนีนิเคอิครับเปิดตลาดช่วงเช้าวันนี้ไม่กี่ชั่วโมงร่วงลงไป 2,900 จุดคิดเป็น 8.8% ดัชนีหุ้นคอมโพสิตเซี่ยงไฮ้จีนร่วงไป 4.8% ฮั่งเส
ฮั่งเซ็งค่ะ
งของฮ่องกงร่วงไป 12%
หูเยอะมาก
มากสุดในรอบ 16 ปีตูน
12% น่ะ
ยุโรปครับเปิดตลาดไปไม่กี่ชั่วโมงก็ร่วงอย่างหนักนะครับฟุตซี่100ของอังกฤษร่วงลงไปเกือบ 6% ดัชนี DAX ของเยอรมนีร่วงลงเกือบ 10% บ้านเราจะเป็นยังไงครับ
โอ้ อืม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้รอติดตามนะครับ
ค่ะ
และอีกหนึ่งมาตรการที่ประกาศ